โอ้โหโลกว่างัดลอยได้แล้วนี่อันนี้601 601 เวท 10-20 ครับ ไซส์นี้ยกสบาย สวยๆเลย โอ้ได้ ชุดสปินนิ่งตีเหยื่อปลอม คัน6 ฟุต รอกเบอร์ 1000 โปรโมชั่น 999 บาท จัดส่งให้ฟรี สวัสดีครับร้านเหยื่อตกปลาตองแปดครับ วันนี้มีชุดสปินนิ่งตีเหยื่อปลอมมานำเสนอ1ชุดนะครับเป็นคัน อาชิโน่ รุ่น Noble นะครับ ตัว blank เนี่ยจะเป็น IM7 นะ เนื้อ blank เป็น IM7 weight คันนะครับก็จะเป็นMH 10-20 LB อันนี้เป็น weight โหดหน่อยนะไว้สำหรับแบบ เล่นปลาช่อนใหญ่หรือปลาชะโดไซส์ไม่ใหญ่มากปลากระพงปลาอะไรพวกนี้ใช้ได้หมดนะครับสำหรับงานตีเหยื่อปลอม ตัวคันเนี่ยจะมีอยู่สองระยะนะครับ ตัว6ฟุตเนี่ยจะเป็น6ฟุตท่อนเดียวนะ6ฟุตท่อนเดียว เวท 10-20 แต่ว่าตัว6ฟุต6เนี่ย6ฟุต6จะเป็น2ท่อนนะ6ฟุต6จะเป็น2ท่อนบางคนที่ ไม่ชอบใช้งานในคัน2ท่อนเนี่ย อาจจะเพราะว่ากลัวว่าเวลาตีไปแล้วมันจะหลุดนะครับวิธีการใส่คัน2ท่อนนะครับ เวลาเราใส่เนี่ยเราอย่าให้ไกด์มันตรงกันนะให้ไกด์มันเบี้ยวสักนิดนึงดันลงมาให้สุด แล้วค่อยบิด นะครับแค่นี้เองการตีคัน2ท่อนเนี่ยก็จะหลุดยากมากขึ้นละ คันอาชิโน่รุ่นโนเบิลนะครับด้ามจะเป็น ทรงพุดเดิ้ลนะเป็นยาง EVA เพื่อที่ว่าเวลาเราจับ ในการตีเหยื่อเนี่ยมันจะได้กระชับมากขึ้นนะครับตัวไกด์วางมาทั้งหมด8ตัว วางไกด์มาทั้งหมด8ตัวนะครับ สำหรับคันอาชิโน่ตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวท้ายคลิปเรามีไป test คันมาละนะครับ กับราคา 690 บาทเนี่ย เราไป test มาแล้วว่า action คันดี คันแข็ง แข็งแรงทีเดียวละแล้วก็ sense คันค่อนข้างดี นะครับเวลาเรากอสายเนี่ย เราจะรู้เลยว่าเหยื่อของเราไปสะดุดอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวตอนท้ายคลิป ไปดูรีวิวนะครับ สำหรับรอกที่เราเอามาประกบนะครับจะเป็นรอก cm เบอร์ 1000 หมูเสียงเพราะมาก ได้ยินเสียงไหม เสียงนี่กังวานทีเดียว อาชิโน่ cm เบอร์ 1000 นะครับ ตัวนี้มันมีดียังไงนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยล่ะก็ spool จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ เสียง ดังกังวานนะครับ body จะเป็นกราไฟต์ ทั้งตัวเลยนะ body จะเป็นกราไฟต์ทั้งตัวเลย ขา จะเป็นทรง robot นะครับ แบบเกลียว แบบเกลียว แล้วตัว body ของขาเนี่ยจะเป็นโลหะทั้งหมดเลย เพิ่มความแข็งแรงมากนะครับตัวนี้เนี่ยหมดปัญหาที่ว่าเวลาเราใช้ไปเนี่ยอัดไปแล้ว ขาหักขาคอนอะไรเงี้ยตัวนี้จะหมดปัญหาไปนะครับ สำหรับรอกอาชิโน่ cm เบอร์ 1000 นะครับราคา550 บาท550 บาทนะครับ แต่ถ้าลูกค้าซื้อเป็นชุดนะครับ คันอาชิโน่ รุ่นโนเบิลนะครับขนาด6ฟุต1ท่อนหรือ6ฟุต6 2ท่อน คู่กับรอก cm ปกติเนี่ย คัน690 บาท รอกอีก550 บาท รวมแล้ว 1,240 แต่วันนี้เราจัดโปรโมชั่นให้นะครับ พอประกบกันแล้วมันก็จะสวยๆอย่างนี้ อ้อลืมแนะนำไปสำหรับคนที่ได้รอกไปทีแรกเนี่ยนะครับ ตัวขาเกลียวเนี่ย มันจะอยู่ด้านซ้าย นะแต่ถ้าใครถนัดด้านขวาเราก็มาใส่ด้านขวาวิธีการใส่ก็คือ เสียบขาเกลียวเข้าไปแล้วหมุนเดินหน้า หมุนเดินหน้าไปเรื่อยๆนะครับ คันโนเบิล690 บาท รอก cm 550 บาท ปกติ1ชุด 1,240 บาท โปรโมชั่นเหลือ999 บาทเท่านั้น จัดส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางด้วย อ๋อแล้วก็โปรโมชั่นเพิ่มเติมนะครับสำหรับคนที่ซื้อเป็นชุดนะครับ รับสิทธิ์แลกซื้อสาย PE Super P ยาว 100 เมตรนะครับ สีเดียวทั้งม้วน ปกติราคา 120 บาท ลดให้เหลือ 50 บาท มีจำนวนจำกัด มีจำนวนจำกัดเท่านั้น ไปดูรีวิว test คันท้ายคลิปครับ โอ้บลักกักจริงๆเว้ยโลกว่านะเนี่ยตัวนี้
เมื่อกี้ตัวใหญ่กว่านี้อีกได้ตรงนั้น
อันนี้โลกว่านะเนี่ย โอ้โหโลกว่างัดลอยได้แล้วนี่อันนี้601 601 เวท10-20ครับ ไซส์นี้ยกสบาย สวยๆเลย มาดูน้องนาฏได้ปลาครับ แหมเดี๋ยวดูไซส์เป็นไงอ้าวไซส์สวยไซส์สวย ยก แม่ไซส์นี้ได้นะไซส์นี้ยกไหวอยู่ ประมาณสัก5 ขีด 6 ขีดมาดูคันนะครับคันของเราจะเป็นคันอาชิโน่รุ่นโนเบิลนะครับอาชิโน่รุ่นโนเบิลตัวนี้จะเป็น6 ฟุต 6 6 ฟุตท่อนเดียว พร้อมกับรอก CM เบอร์ 1000 นะครับ สวยงามครับ โอ้ไซส์ได้เลยตัวนี้ โอ้โหตัว ไม่เล็กนะนี่โอ้โหไซส์ โลกว่าโลกว่า